ธัมมัสสวนกาโล อายัม หาทัน ตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมหาทัน ตา ธัมมัสสวนกาโล อายัม หาทัน ตา เกิดสิริมงคลในรอบ ในรอบปริมณฑลพิธีและทุกท่านที่ร่วมพิธีในรัศมีสิบกิโลจากนี้ล่วงเหตุเพศภัย ทุกข์และเคราะห์ จันไรอมนุษย์สิ่งที่เป็นสิ่งร้ายทั้งหลายจงตัดขาดซึ่งอำนาจแห่งองค์พระนารายณ์เจ้าน้ำผ่านมหาสังจงเป็นมงมหามงคลคุ้มครองท่านทั้งหลายสาธุชนทั้งหลายและมวลสารนี้ด้วยทุกประการเทอญ ต่อไปจะได้นมัสการพระอรหันต์ทั้งแปดทิศนะครับเราเชิญพระอรหันต์มาอัญเชิญเทพเทวามาแล้วเทพเทวากับพวกเราทั้งหลายจะได้นมัสการพระอรหันต์ทั้งแปดทิศ สัมพุทโธติปทังเสโทนิสินันโนเจวะมัชชิเมโกทัญโยปุพพภาเกจะอาสเนเยจะกัสสโปสาลิปุตโตจะทักขิเน อรติเยอุปาลีจะปัจจิเนปิจานันโทภายเพจะขวังปฏิโมคคัลโนจะอุตเร อีสานเนปิจะลาโลอิเมโคมังคราพุทธาสเพชปฏิติตา วันตาเตจะอัมเหหิสการีจะปูชิตาเอเตสอย่างนี้ท่านทั้งหลายจะได้กล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยและเบิกพระเนตรประสิทธิให้วัตถุมงคลนี้มีฤทธิ์มีดวงพระเนตรแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธรักษาคุ้มครอง กรรมที่เคยล่วงเกินต่อท่านทั้งหลายผู้มีบุญอาจจะเป็นกรรมตัดทอนบุญที่เราจะทำแล้วทำอะไรก็ไม่สำเร็จเพราะมีกรรมที่เคยล่วงเกินผู้มีบุญเหล่านั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจนึกตามเป็นประโยชน์ไปนะครับตังโทสังสัพพปาปังวินัสตุตติยัมปิโยโทโสโมหะจิเตนะสังกตมิปาปะโตมยาสมัสมิกตังโทสัง สัพพปาปังวินัสตุกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสัพพโทสังวินัสตุสักโกสหัสเนโตเทวิโททิประจักขุงวิโสเทยิทุติยัมปิสโกสหัสเนโตเทวิโททิประจักขุงวิโสเทยิตติยัมปิสโกสหัสเนโตเทวิโททิประจักขุงวิโสเทยิติ ข้าแต่ องค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ตลอดจนพระสัตเจ้า บิดามารดานี้สำนึกผิดแล้วปวงข้าพเจ้าทั้งหลายขอขมานกรรมปวงข้าพเจ้าทั้งหลายขอขมานกรรมปวงข้าพเจ้าทั้งหลายขอขมานกรรม โปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถอนคำสาปคำแช่งคำด่าความอาฆาตความพยาบาทคำสาบานข้ามชาติข้ามภพข้าพเจ้าขอถอนข้าพเจ้าขอถอนข้าพเจ้าขอถอนข้าพเจ้าขออโหสิขออโหสิขออโหสิให้บรรดาเจ้ากรรมนายเวรที่เคยกระทำต่อข้าพเจ้าทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมณหาชาติภพมิได้ข้าพเจ้าอโหสิ ขอจงเป็นกรรมที่อโหสิให้จงเป็นผู้ที่มีบุญเกื้อกูลแต่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นพุทธองค์ไม่ได้ตรัสสรรไม่ได้สรรเสริญผู้ที่อาฆาตพยาบาทเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรจงอโหสิตามการขอและอธิษฐานแห่งคุณข้าพเจ้าเพื่อเป็นมงคลเจริญแก่ชีวิตของทุกท่านทุกคนได้บรรลุธรรมต่อไปในกาลข้างหน้าด้วยเทอญ จะต้องสร้างโดยมีสกุลช่าง ในการแกะแม่พิมพ์ในการทำพิมพ์องค์พระปั๊มเทออกมาดังนั้นเทพพระองค์นี้คือองค์พระนารายณ์แล้วอวตารมาเป็นวิษณุกรรม